สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูอีฟในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องหน่วยบ้านใกล้เรือนเคียง มาสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยของโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งห้องเรียนของเรานะคะเราก็จะนี่เห็นป้ายโรงเรียนใช่ไหมคะ เราจะมาเรียนรู้กับโรงเรียนของเราหนึ่งเด็กๆจะต้องรู้จักชื่อของโรงเรียน รู้ว่าอาคารของเราเป็นยังไงในโรงเรียนประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ งั้นเราไปดูกันดีกว่านะคะ อันแรกนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยชื่อของโรงเรียนนะคะ ซึ่งชื่อของโรงเรียนของเราชื่ออะไรคะ โรงเรียนผ่องแผ้วศึกษาปัญญานุสรณ์นั่นเองนะคะ แล้วต่อมาสิ่งที่เด็กๆจะต้องรู้ต่อมาก็คืออาคารเรียน อาคารเรียนของเราอยู่ตรงไหน มีกี่ห้อง กี่อาคาร อย่างเช่นอนุบาลของเรามีอยู่ประมาณ หลายอาคารอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อาคารก็ว่าได้ แล้วก็ฝั่งพี่ประถมอีกนะคะ ต่อมานอกจากอาคารเรียนแล้วนะคะ เราก็ยังจะมารู้จักเกี่ยวกับห้องเรียนของเรา เด็กๆก็ต้องคุ้นเคยอยู่แล้วว่าห้องเรียนของเด็กๆเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ ห้องอินเตอร์คิด สาม เอ ห้องเรียนเราเป็นแบบไหน เรามีทั้งโต๊ะ มีทั้งเก้าอี้ มีทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ตอนนอนเราก็นอนโดยใช้พื้นใช้ที่นอนปูใช่ไหมคะ ต่อมาสิ่งที่เราต้องรู้ต่อมาก็คือ โรงเรียนของเราก็จะมีโรงอาหาร เวลาเด็กๆพักเที่ยงเด็กๆก็จะเดินไปรับประทานอาหารอย่างที่เคยทำอยู่ทุกครั้งนะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำแยกห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงที่เด็กๆได้รู้กันนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น สนามเด็กเล่น เด็กๆก็ได้เรียนได้เล่นนะคะ ก็จะมีสไลด์ก็จะมีชิงช้าก็แล้วแต่สนามเด็กๆจะปรับไปตามพื้นที่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เรามาเรียนรู้หน่วยของโรงเรียน สิ่งที่เด็กๆจะต้องรู้ในโรงเรียน นอกจากนี้ก็ยังจะต้องมีเรื่องของคุณครู แล้วก็เพื่อนในโรงเรียนด้วยนะคะ ที่เราจะต้องรู้จักว่าคุณครูของเราคือใคร คุณครูเรามีกี่คน คุณครูประจำชั้นเราชื่ออะไร อันนี้สำคัญนะคะ แล้วก็เด็กๆจะต้องรู้จักเพื่อนของตัวเองด้วย นั่นก็คือบุคคลที่อยู่ในโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ ต่อมา เมื่อรู้แล้วเราจะมารู้เรื่องของลักษณะของอาคารเรียน แต่ละโรงเรียนอาคารเรียนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างที่คุณครูอีฟเอาโชว์ขึ้น แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน เรามาดูอันนี้คืออาคารเรียนของเราฝั่งประถมนะคะ แล้วฝั่งอนุบาลก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกัน บางโรงเรียนก็จะมีหลายชั้น มี สองสาม ชั้น บางโรงเรียนก็เป็นชั้นเดียว ส่วนโรงเรียนของเรานะคะ ฝั่งอนุบาลก็จะเป็นชั้นเดียวเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ อนุบาลจะไม่ทำสองชั้นนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูอันนี้เลย การบ้าน homework ของเราวันนี้นะคะ homework ของเราวันนี้ก็นี่เลย เอาใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมา ซึ่งคุณครูจะเขียนเป็นรอยประให้เด็กๆเขียนตาม แล้วอย่าลืมนะคะ เขียนตามแล้วเด็กๆอ่านให้คุณครูฟังด้วยนะคะ อย่างเช่นอ่านว่าโรงเรียนของเรา โรงเรียนฉันชื่อโรงเรียนผ่องแผ้วศึกษาปัญญานุสรณ์โรงเรียนฉันชื่อโรงเรียนผ่องแผ้วศึกษาปัญญานุสรณ์ฉันรักโรงเรียนเขียนตามรอยประระบายสีให้สวยงาม แล้วก็อ่านให้ครูอีฟฟังนะคะ เด็กๆ ลูกๆอินเตอร์คิดของครูอีฟทำได้อยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูอีฟไม่ จบบทเรียนแล้วนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ แต่ก่อนไปครูอีฟขอฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะหมั่นล้างมือตัวเองทำความสะอาดจะออกข้างนอกอย่าลืมสวมใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูอีฟไปก่อนนะคะ See you later bye bye สวัสดีค่ะ